ต่อไปนี้เป็นเทคนิคการซ่อมคอม คอมมีหลายชนิดหลายยี่ห้อ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องง่ายๆก่อน ที่ง่ายสุดก็เป็น ซันเดน นะอย่างเงี้ยซันเดน507 จะง่ายกว่า 508 เพราะ 508 จะมีท่อน้ำมัน อันนี้ไม่มีท่อน้ำมัน อันนี้ 508 อันนี้เป็นเดนโซ่ อันนี้เป็นรุ่นโรตารี่นี่ซ่อมยากแล้วก็ยากมาหน่อยเองอันนู้นก็ยากนิด อันนี้ง่ายสุด วิธีการซ่อมก่อนจะซ่อมอะไรทุกครั้งที่อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ จะซ่อมอะไรเนี่ยเราต้องรู้หลักการทำงานของมันก่อนมันทำงานยังไง อย่างนี้เขาเรียกว่าระบบลูกสูบ ลูกสูบมันก็ต้องมีขึ้นมีลง ใช่ไหมครับมันต้องมีดูดและมีดัน แล้วมันทำงานยังไงเรารู้แล้วลูกสูบมันขึ้นลงแน่ อันนี้คือจานตัวสำคัญมัน มีขายเป็นชุด ซ่อมตัวนี้มีขายเป็นชุดละ400 กว่าบาทแต่ถ้าไม่เอาตัวนี้ไม่เสียแล้วก็เอาใช้ชุดนี้มา ก็มีขายเหมือนกันก็ราคาถูกลงมา แล้วข้างล่างเป็นซีลโอลิง หลักๆ3 ชิ้น ที่มันเสียไม่มีแรงอัดเพราะว่า อย่างเงี้ย มันหักไป มันมีหน้าที่ ปิดรูเนี่ย เมื่อนี้ปิดไม่อยู่ มันก็รั่วได้ และอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางนี้ ก็จะมีอีกชุดคือตัวนี้ นี่ก็หักเหมือนกัน มันก็จะปิดด้านนี้ คือดันมาพอดันมาเพื่อนี้ก็เปิด พอดูดกลับไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งที่ว่าฝั่งนี้มันก็โดนดูดไปมันก็เด้งไปแล้วก็ดีดปิดเหมือนเดิม เวลาซ่อมเราก็ซ่อม วิธีการซ่อม เราก็เปลี่ยนชุดนี้ นี่ไป เอาชุดใหม่มาใส่ มันจะมีตัวกด นี่ ใส่ลักษณะหงายขึ้น ไม่ใช่ความมันโค้งดับเป็นเขาเรียกอะไร ปลาดาวอะ ความนี้ไม่ใช่ต้องหงายขึ้น มีน็อตลอย แล้วก็นี่ใส่ สังเกตร่อง จะดูฝั่งนี้ มันมีร่องทำไมไม่รู้ไม่ได้ถามเขา นี่ปึ๊บ ตามรูปเลย แล้วฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ ก็ปิดตามรูปเหมือนกันเดี๋ยวขอใส่แป๊บนึง โอเค นะ ต้องให้ตรงรูนะต้องปิดสนิทนะต้องปิดให้รูให้สนิท ปิดให้สนิทเลย อันนี้ก็พักไว้ จากนั้นนี่ชุดนี้ เราดูแค่ตัวแหวนพอแหวนกระป๋องพอไอ้ตัวเนี้ยบ่าเนี่ยหัวเนี่ยมันไม่จำเป็นอะจะเป็นรอยช่างมันผมเคยเขียนชื่อจงจารึกไว้เลย แล้วก็ เอามาใส่ชุดเสื้อแล้วก็ ทำให้สวยๆหน่อย เสื้อตัวนี้ก่อนจะใส่นี่ มันจะมีอยู่ ใส่เข้าไปก่อน ใส่ไปก่อน ลูกปืน หนึ่งลูกวางอย่างนี้ แล้วก็เอานี่ใส่ มันจะมีติ่งบอกถ้าเป็น5-8จะมีรูอย่างเงี้ยรูนี่บังคับตามรูสังเกตรูอย่างเงี้ยรู เล็งให้ตรงกัน แล้วก็ใส่แล้วก็น้ำมันชโลมหน่อยลื่นๆเดี๋ยวลองดูใส่ก่อน โอเคเข้าแล้ว น้ำซุปก็จะขึ้น ไล่ จานมันจะเป็นกลมๆนี่อย่างเงี้ยมันจะไม่ตรงอ่ะมันเอียงเวลามันหมุน ก็ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้ก็ปั่นมันก็กดสไลด์ไปเรื่อยเรื่อย วิธีการใส่ก็ ชิ้นต่อไป เป็นนี้ นี่ใส่ก่อน นี้แต่ต้องเทน้ำมันนะเทน้ำมันก่อน มันจะเสียเวลา ลายกันดีกว่าลืม แล้วก็ลูกปืน ใส่ ลาดไป แล้วทีนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ เอ้ยอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวไม่ถนัด ต่อไปก็ ที่สำคัญมันมีลูกปืนนี้ตัวหนึ่ง ปืนคอ ปืนคอมีเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนแต่ตัวนี้ใช้ได้ ชึบถ่ายมัน ไม่ดัง แล้วก็มันจะมีชุด นี่อันนี้โอลิง อยู่นี้ เข้าบ่า นี่ไว้ก่อนทีหลัง เราใส่ซีลกันซีลอยู่ไง ซีลอยู่อย่างนี้ นี่ซีลมัน นี่ด้านบน ด้านล่างตรงกลาง แล้วมีปีล็อก เดี๋ยวลองใส่ดู ชิ้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นร่องไอ้ร่องตัวเนี้ยที่เป็นร่องเนี่ย มันจะเป็นร่องกับแกนนี้ แกนตรงบ่ามันจะมีบ่ามันจะมีแกน มันจะแหว่งนะจะล็อกไป นี่แล้วก็ใส่ อันนี้ลงล่าง ถ้าใส่อย่างนี้ แล้วก็จะมีโอลิงตัวนี้ ด้านเป็นแบนนี่ ต้องลงไปตะไคร่กับไอ้ดำๆนี่ เพื่อการรั่ว มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ฮะ แล้วก็อันนี้ปรากฏทับ นี่ทีนึง นี่อย่างนี้แล้วก็ เอานี้มาใส่นี่จะเป็นลูกเดี๋ยวก่อนแป๊บ โอเคใส่แล้วกินแล้ว อย่าเพิ่งใส่ซีลอย่างไอ้กั้น ฝุ่นตลาดแล้วก็อัดแวกรั่วดู ด้านนี้ต่อ ด้านนี้ก็อึ๊บ ต้องใส่ฐานตัวนี้ มีเกณฑ์ให้ ตัว แต่เราต้องเอานี่ออกก่อนมาใส่ มันจะมีสลักอยู่ตัวนึง ใส่ไปในนี้ หกเหลี่ยมตัวใหญ่ อย่างนี้เราใช้ไงออก ไม่มีแล้วก็ <coughs> มีหัวให้ดักบ่า มีหัวไว้กันหู แล้วก็ ใช้เทคนิค เฮ้ย โอ้โหน็อตเบอร์14ดีๆนี่เอง แล้วคลายออกมา ลักษณะแน่นเอาไหม โอเคพอใส่สลักเข้าไปแล้ว แล้วก็ ใส่สปริงเข้าไป แล้วก็ตามด้วย ตัวดันให้มันเสมอบ่า ที่มันออกมาเมื่อกี้ยังไงก็เอาไปงั้น จะใช้ตัวเดิม หมุนต่อหมุนเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าถึงบ่า จากนั้นก็ใส่ชุดนี้ ไอ้ตัวจริงซึ่งมันจะบังคับมันจะขยับไม่ได้ แล้วก็ แทน ใส่ท้าย แล้ว ก็ ร้อยน็อต ร้อยน็อตให้ครบ ทุกตัว ขันให้แน่น แล้วก็เรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำมัน อัดแว็ก แล้วเข้ารูนี้อัดแว็กดูว่ารั่วไหมก็ตรวจสอบรั่ว ถ้าไม่รั่วก็ประกอบชุดหน้าคลัตช์ หน้าคลัตช์ใส่ นี่เก่าเนี่ย หน้าคลัตช์ใส่ผู้เล่ใส่ยิงน็อตจุดจบ เสร็จไปดูผลงานเพลง โอเคฝันดี